ต้นนี้มหานครนะคะ มหานครนะพี่เอาไว้ที่150บาทนะคะต้นนี้150นะคะต้นนี้คือพิงกี้พายนะพิงกี้นะตัวนี้พิงกี้พิงกี้พี่เอาให้ที่290บาทนะคะพิงกี้290นะคะพิง ต้นนี้คือพิงกี้นะคะพิงกี้ต้นนี้นะพี่เอาไว้ที่290บาทนะคะ290นะสวยมาก ต้นนี้คือเศรษฐีสีทองนะคะเศรษฐีสีทองนะ เศรษฐีสีทองต้นนี้นะพี่เอาให้ที่120บาทนะคะเศรษฐีสีทอง120โกเกดอนนะคะต้นนี้คือโกเกดอนโกเกดอนพี่เอาไว้ที่120นะคะโกเกดอน120อัญมณีสามสีนะคะอัญมณีสามสีฟอร์มนี้นะ พี่เอาให้ที่ ต้นใหญ่นะคะ180บาทนะคะอัญมณีสามสี180ค่าฟอร์มใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ150บาทนะคะสีพยอม150ค่ะ150บาทนะคะสำหรับสีพยอมสวยๆนะคะ150บาท ต้นนี้เป็นเกล็ดมรกตนะคะเกล็ดมรกตฟอร์มใหญ่ๆนี้พี่เอาขอนำเสนอที่120นะคะ120บาทนะคะเกล็ดมรกต120คือก้านกล้วยนะก้านกล้วยสีทองนะคะก้านกล้วยสีทองนะ ก้านกล้วยสีทองพี่เอาขอนำเสนอที่150บาทนะคะก้านกล้วย150นะคะ150บาทนะ150บาทนะคะก้านกล้วยนะคะ150ตอนนี้คือสุขสมใจปองฟอร์มกอนะหรือว่าสุขสมใจปองแบล็กนะคะพี่เอาให้ที่180บาทนะคะฟอร์มใหญ่นะ180ต้นนี้สวยนะคะสวยมากมีฮาร์ปด้วยนะต้นนี้คือมหา โทษค่ะต้นนี้คือประกายเพชรนะ ประกายเพชรฟอร์มใหญ่เลยนะคะประกายเพชรฟอร์มนี้นะพี่เอาให้ที่120บาทนะคะ120นะประกายเพชร120บาทนะคะฮาร์ปด้วยนะ120บาทต้นนี้คือพีชปานามานะพีชปานามาฟอร์มสวยๆแบบนี้นะพี่เอาให้ที่150บาทนะคะสำหรับพีชปานามานะคะ150นะคะ150บาทพีชปานามาค่ะนี่คือลูกไม้นะคะฟอร์มใหญ่นะสวยมากด้วยนะลูกไม้ฟอร์มนี้นะพี่เอาขอนำเสนอที่180นะคะลูกไม้นะสวยมากนะต้นจริงแล้วสวยมากเลยฟอร์มดีด้วยนะคะลูกไม้นะ พี่เอาไว้ที่180บาทนะคะลูกไม้ต้นนี้สวย ต้นไม้ทุกต้นของพี่เอาขอชมวิดีโอเพิ่มเติมได้นะ ต้นนี้คือทองพันช่างนะคะทองพันช่างฟอร์มนี้นะพี่เอาขอนำเสนอที่120นะคะทองพันช่าง120บาทนะคะทองพันช่างสวยๆนะ นี่ก็สวยนะคะ ต้นนี้ฟอร์มใหญ่ด้วยนะ สวยด้วยน้องมีชื่อว่าอำนาจเจริญนะ ใบแบบแดงมากเลยกระดูกแดงนะลำต้นก็สีแดงนะคะอำนาจเจริญนะ พี่เอ๋ขอนำเสนอที่120 บาทนะคะอำนาจเจริญฟอร์มใหญ่ๆนะคะ ใส่ในกระถางหน้า11 นิ้วได้เลยนะ ต้นนี้สวยเป็นไม้ที่สวยอีกต้นหนึ่งสี ขาวครีมละมุนละมุนนะคะ น้องมีชื่อว่าซันดอปนะซันดอป ซันดอปนะ เป็นไม้ที่สวยนะ สีแบบครีมครีมละมุนละมุนนะคะ ขาวแบบเขียวไงเขียวขาวนะคะ สวยมากนะ ต้นนี้พี่เอาไว้ที่120 บาทเช่นกันนะคะซันดอปนะคะ ต้นนี้ก็สวยนะ ดูกลางคืนสีน้องจะเปิดเปื้อนเปื้อนแต่ว่าเปิดเปื้อนเปื้อนแบบสวยๆนะ สวยแบบมอมแมมมอมแมมอ่ะพี่ว่าต้นนี้นะ ใบน้องกลมๆนะ สีแบบ อย่างที่เห็นในสีธรรมชาติของเขาเลยนะ ชื่อเขาเพราะนะ เขามีชื่อว่าโพแดงนะคะ ต้นนี้นะ โพแดง โพแดงฟอร์มกอนะ เป็นไม้ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะ โพแดง โพแดงพี่อยากขอนำเสนอที่150 บาทนะคะ โพแดง150 บาทค่ะ สวยนะคะ ฟอร์มสวยมากนะคะ150 บาท ต้นนี้คือ pink นะคะ pink ปานามาฟอร์มใหญ่ ๆ เลยนะ pink ปานามานะ pink ปานามาฟอร์มนี้นะพี่อยากขอนำเสนอที่120 บาทนะคะ ฟอร์มใหญ่มากนะคะ120 บาทนะคะสำหรับ pink ปานามาสวยๆนะคะ สีหวานๆแบบนี้เลยนะ น่ารักเลยนะคะ pink ปานามานะคะ สวยมากนะ ต้นจริงสวยมาก ต้นนี้สวยอีกต้นหนึ่งนะ น้องมีชื่อว่ามูนไลท์นะคะ เป็นไม้ที่สวยนะ ต้นจริงสวยมากใบกลมนะ กระดูกแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ใบกลมป๊อกเลยนะ ต้นนี้พี่อยากขอนำเสนอที่ 430 นะคะสำหรับมูนไลท์นะ ฟอร์มใหญ่ ๆ เลยนะคะ ไม้ทั้งหมดกี่ใบเนี่ย มีใบใหม่กำลังโผล่ออกมานะคะ มูนไลท์นะคะ ต้นนี้นะสวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มูนไลท์นะคะ 430 บาทนะคะสำหรับมูนไลท์ ต้นนี้ก็สวยอีกต้นหนึ่งลายสวยมากเลยนะคะ ช้างแดงนะ ช้างแดง 120 บาทนะคะ ช้างแดงฟอร์มนี้นะ 120 ค่ะ ช้างแดงฟอร์มสวยๆนะคะ 120 บาท สีสวยสีหวานมากๆเลยนะคะ แต่ก็ต้นใหญ่ด้วย เมื่อกี้ช้างแดงพี่บอกราคาไปไม่ <laughs> ช้างแดง120บาทนะคะช้างแดง120นะคะฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้นะ120บาทนะคะส่วนมูลไลท์ก่อนช้างแดงอ่ะ430นะคะช้างแดง120ค่ะ ต้นนี้พี่อ๋อไม่แน่ใจชื่อนะไม่แน่ใจว่าทองนพคุณนะพี่อ๋อว่าใช่น่าทองนพคุณไม่ใช่ทองมั่นคงนะต้นนี้คือทองนพคุณฟอร์มกอนะสวยนะคะทองนพคุณนะพี่อ๋อขอนำเสนอที่120บาทนะคะทองนพคุณฟอร์มกอนะ ฟอร์ม3ต้นใน1กระถางมีหน่อเล็กๆด้วยนะคะ120บาทนะคะสำหรับทองนพคุณนะสวยมากนะคะเดี๋ยวพี่เอาไว้ดูลายใบสิใกล้ๆนะ นี่ลายใบเขาแบบนี้เลยนะคะสวยนะต้นจริงอ่ะ120บาทนะคะสำหรับทองนพคุณนะคะ ต้นนี้ก็สวยนะต้นนี้เป็นลูกไม้นะพี่เป็นลูกไม้พี่ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นลูกไม้ของมหาเศรษฐีนะ ลูกไม้ฟอร์มนี้พี่ขอนำเสนอที่120นะต้นจริงแล้วสวยนะสีกระดูกเข้มแบบนี้เลยนะคะ120บาทนะคะต้นนี้120ค่ะ ต้นนี้สีหวานมากเลยนะคะชมพูชมพูชมพูยังไงอะชมพูเขียวแบบมีหลากหลายในต้นเดียวเลยนะคะมีหลากหลายสีมากนะคะแต่ว่าสีพื้นๆของเขาคือสีชมพูนะกระดูกก็สีชมพูจัดเลยนะคะต้นนี้คือบารมีเศรษฐีกลายนะ ลูกไม้ของบารมีเศรษฐีนะคะสวยมากนะคะต้นจริงแล้วสวยพี่อยากขอนำเสนอที่120บาทนะคะ บารมีเศรษฐีนะคะ120บาทนะ ต้นนี้ก็เป็นไม้สวยอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่โดนเพื่อนเบียดนะสีชมพูแบบนี้เลยนะคะน้องมีชื่อว่าตรีเพชรนะต้นนี้ตรีเพชรนะคะ ตรีเพชรนะโดนเบียดมานิดนึงนะคะตรีเพชรฟอร์มนี้นะพี่อยากขอนำเสนอที่230บาทนะคะสำหรับตรีเพชรนะ230นะคะตรีเพชรสีสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่เอาหมุนให้ดูนะเนี่ยสีก็สวยมากเลยนะคะสำหรับตรีเพชรนะ230นะคะตรีเพชร ส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้ก็สวยนะต้นนี้ลายสวยมากเลยนะต้นนี้น้องมีชื่อว่า God Army นะต้นนี้คือ God Army นะคะลายแบบนี้เลยเดี๋ยวพี่ดูหลังใบนะหลังใบก็ลายแบบนี้นะคะ น้องมีชื่อว่า God Army นะต้นนี้นะหรือว่ากำไลนาคนะ พี่ขอนำเสนอที่120บาทนะคะสำหรับ God Army นะ120นะคะ120บาทค่ะ God Army ใหญ่นะคะ1กระยางใหญ่นะคะต้นนี้พี่แอ๋วขอนำเสนอที่120 บาทนะคะ120นะต้นนี้สวยมากมากเลยนะคะ กระยางใหญ่นะเป็น กระยางใหญ่เป็นไม้โบราณนะเป็นไม้ รุ่นเก่ารุ่น เก่าไม้
ไทยเก่ามากนะคะ สวยนะไม้เต็มฟอร์มเลยนะคะแล้วก็เลี้ยงง่ายโตเร็วด้วยนะคะ กะยางใหญ่นะคะหรือว่าเศรษฐีอะไรนะ เศรษฐี หยิบเงินในประมาณนี้นะคะ สวยมาก